แม่แม่ ต้องบอกพี่ตรงอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สถานที่ปฏิบัติธรรม ป่าณลือชานะครับ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับวันนี้ส่งตู้หุงข้าวขนาดสิบ สองถาดนะครับ ขนาดสิบสองถาดใช้ระบบแก๊ส แอล พี จี เป็นหัวแก๊สแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราหุงข้าวมาแล้วสามสิบห้านาทีนะครับตอนนี้เราจะเปิด อ่าเดี๋ยวเราเปิดเปิดด้านล่างก่อนนะครับ อ่า เปิดเสร็จปุ๊บเรามาดูผลงานกันนี่
ตักมาตักมานะ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมตักครับ อ่าอันนี้เรา ตักข้าวมาลองเลยนะครับ
อ่า
อ่าตักให้คุณแม่ชีลองอ่า แม่ลองตรวจดูครับ
อืม
เป็นไงเป็นไงแม่คอมเมนต์หน่อย
โอ้ยเม็ดเม็ดสวยมากเม็ดเรียว แล้วข้าวสุกกับพอดีเลยพอดีสวย
<laughs> ครับอันนี้อันนี้เรา
แต่ไม่แฉะเลยนะแต่ไม่ทุกทีจะหุงหม้อมันจะแฉะแล้วจะเป็นเละมันจะเละมีเมือกข้าวอยู่
อ่า ครับ
แต่ดีดีค่ะดีค่ะ
อ่า อันนี้ได้
ดีสวยมาก
ชั้นละได้สิบสอง สิบสองถาดนะครับชั้นละสองกิโลครึ่งก็เท่ากับว่าหุงครั้งละสามสิบกิโลนะครับอันนี้จะรองรับสาธุชนที่มาปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมป่าณลือชา อำเภอแก่งคอยสระบุรีนะครับท่านไหน สะดวกก็มาปฏิบัติธรรมกันได้นะครับที่นี่มีมีผู้มาปฏิบัติธรรมเยอะนะครับ อ่าอันนี้เป็นในส่วนของตู้หุงข้าวนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับเบอร์ผมอยู่ตรงนี้นะฮะ